คัมภีร์แห่งวาโย สิบเอ็ด ปัจฉิมลิขิต ที่ได้เขียนเพิ่มไว้ในคัมภีร์แห่งวาโย ซึ่งพิชัยสงครามของสายสำนักอื่นข้างต้นเป็นเก้าข้อ แม้เป็นสิ่งที่สมควรเขียนสำแดงไว้เป็นแม่นมั่น ทีละอันทีละอัน สายสำนักสายสำนัก จากปากทางถึงด้านใน แต่ก็จงใจมิได้เขียนบันทึกชื่อว่าเรื่องใหญ่โตของสำนักใด เหตุผลนั้นคือ ข้อวินิจฉัยของสายสำนักหนึ่งสำนักหนึ่ง การพูดแยก กล่าวอรรถกถา ซึ่งวิถีนั้นวิถีนั้น หากให้เป็นเรื่องแล้วแต่คน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิต มีความคิดไปต่างๆแล้วก็ แม้ในสายสำนักเดียวกัน หากกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็ ต่อไปถึงชั้นหลังๆ แม้แต่สายสำนักก็ไม่อาจเขียนลงไว้ได้ เมื่อพูดแยกสายสำนักอื่นเป็นอย่างใหญ่เก้าอย่าง หากมองจากหลักการเหตุผลที่ตรงของคนหรือวิถีในโลก ที่เรียกว่าลำเอียงไปทางยาว เอาสั้นเป็นหลัก ลำเอียงแข็งแรงอ่อนแอ หยาบละเอียด ก็ล้วนหากเป็นวิถีที่ลำเอียง แม้ไม่สำแดงว่าปากทางด้านในของสายสำนักอื่น ล้วนเป็นในที่คนสมควรรู้ได้ ในสายสำนักของข้าพเจ้า ไม่มีด้านในปากทาง ในทจิ ในการตั้งท่าไม่มีว่าที่สุด เพียงอาศัยจิต รู้ซึ้งซึ่งคุณความดีนั้น นี่เป็นเรื่องใหญ่ใจสำคัญของพิชัยสงคราม วันที่สิบสองเดือนห้าปีที่สองแห่งศักราชโชโฮ ชินเมงมุซาชิ ถึงเทราโอะมาโกโนโจ วันที่ห้าเดือนสองปีที่เจ็ดแห่งศักราชคำบุญ เทราโอะมุเซคัตสึโนบุ ลงเครื่องหมายแทนชื่อ ถึง ยามาโมโตะเกนสุเกะ